สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามาดูการเปลี่ยนกระถางนะคะ ให้กับน้องอีพีด่างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาทำความรู้จักกับเจ้าอีพีด่างกันก่อนเลยนะคะ ก็เป็นไม้ด่างที่ หลายคนนิยมนะคะ ตอนนี้ค่ะน้องอีพีเขาก็แตกใบใหม่นะคะ ใบก็จะเป็นลักษณะลีๆนะคะ มีด่างเป็นสีขาวนะคะ ออกเหลืองๆนิดหน่อยนะคะ ต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้น้องแตกใบใหม่นะคะ มาประมาณสักสี่ใบแล้วนะคะ กำลังเป็นใบอ่อนๆนะคะ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนกระถางให้น้องเนี่ยค่ะ เราจะมีคำอธิบายนะคะ ช่วงหลังนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราแช่กากมะพร้าวให้ชุ่มน้ำไว้ก่อนนะคะ หนึ่งหรือสองคืนก็ได้นะคะทุกคน เพื่อให้เขาอมน้ำนะ แล้วก็เตรียมกระถางนะคะใช้กากมะพร้าวนะคะ รองก้นกระถางไว้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะผสมดินเข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรานะคะใส่กากมะพร้าวไปประมาณนึงแล้วค่ะ แล้วก็แหวกตรงกลางนิดนึงค่ะทุกคนนะคะ ให้เป็น ให้เป็นท้องร่องเข้าไปข้างในนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็นะคะนำน้องเนี่ยออกจากกระถางเดิมนะคะสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนกระถางให้น้องอีพีนะคะ เนื่องจากว่าคือต้นไม้ค่ะทุกคนเวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะใส่กระถาง คนขายเขาก็จะใส่กระถางเล็กๆมาเนาะ เอ่อ ทีนี้ค่ะ เขาก็จะค่อยๆค่ะเติบโตรากนะคะ ก็จะเริ่มค่อยๆยาวนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางเขานะคะ เอ่อ ก็จะทำให้รากเขาอะค่ะเดินไม่ดีนะคะ ทำให้สารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงต้นหรือใบไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเนี่ยค่ะ เราก็ใช้นิ้วแหย่เข้าไปตรงตูดกระถางนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆพลิกกระถางลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่ารากเขายาวมากนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วก็ให้เขาอยู่ในกระถางใบเล็กๆอะค่ะ ก็จะทำให้น้องเนี่ยดูซึมสารอาหารไม่ดีนะคะ รากเดินไม่ดีเนาะ เนี่ยค่ะ ก็วางลงไปในกระถางใบใหม่เลยนะคะจากนั้นเราก็ใช้กากมะพร้าวนั่นแหละค่ะ มาคลุมอีกรอบหนึ่งนะคะ อีพีด่างนะคะ พอเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็จะเลื้อยนะคะ เราก็จะหาไม้เนี่ยมาให้เขาเกาะได้เลยนะคะทุกคน บางคนก็ไปปลูกไว้กับ อ่า เสาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ น้องไม่ค่อยชอบน้ำแบบชื้นนะคะ คือ คือชื้นได้นะ แต่ไม่ค่อยชอบแฉะนะคะ ก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะ มีแดดรำไรนะคะ กำลังดีค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ อีกสักเดือนสองเดือนจะพามาดูกันนะคะ ว่าน้องเนี่ย เอ่อ เลื้อยขึ้นไปนะคะ จะมีเสามาให้น้องเกาะเนี่ย น้องจะเลื้อยขึ้นไปได้ประมาณสักกี่ใบกี่เซนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามชม By ying garden ในวันนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ